นิทาน เด็กน้อยอัจฉริยะ นักเรียนเก่ง กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อว่าอัจฉริยะ เขาเป็นนักเรียนที่ขยัน ตั้งใจเรียน และมีน้ำใจ ทุกเช้า อัจฉริยะจะแต่งชุดนักเรียนเรียบร้อย รีบไปโรงเรียนพร้อมรอยยิ้มสดใส เขาฟังครูสอนอย่างตั้งใจ และชอบยกมือถามเมื่อสงสัย เวลาเพื่อนๆทำการบ้านไม่ได้ อัจฉริยะก็คอยอธิบายอย่างใจเย็น จนเพื่อนเข้าใจ และทำได้ด้วยตนเอง วันหนึ่ง โรงเรียนจัดการแข่งขันตอบปัญหาความรู้ อัจฉริยะตอบได้ถูกเกือบทุกข้อ ได้รับรางวัลเป็นสมุดและดินสอใหม่ แต่เขาไม่เก็บไว้คนเดียว กลับแบ่งให้เพื่อนๆ ที่ไม่มีเครื่องเขียนใช้อีกด้วย ครูยิ้มแล้วพูดว่า อัจฉริยะไม่เพียงแต่เรียนเก่ง แต่ยังเป็นเด็กดี มีน้ำใจ และแบ่งปันผู้อื่นด้วย ตั้งแต่นั้นมา เพื่อนๆทุกคนต่างเอาเป็นแบบอย่าง พยายามเรียนเก่ง และช่วยเหลือกันอยู่เสมอ